สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนวันนี้เป็นวันที่ผมต้องล้างบ่อปลากัดอมไข่ Albimaginata นะครับ วันนี้เป็นวันที่ พบข้อมูลใหม่นะครับ ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลชี้วัดในอนาคตนะครับอ่ะมันเป็นข้อมูลอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นอัลบินะครับ ที่ผมได้ล้างบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดเทียบเท่ากับเหรียญสองบาทนะครับ ถือว่ายังเล็กนะครับ แต่สิ่งที่เจอก็คือ วันนี้ผมได้เจอลูกปลานะครับ ได้สองตัว ก็ถือว่า โอเคนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ย ขนาดที่ใช้ผสมจริงๆนะครับสามเซนครึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลย ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมได้พบวันนี้ ขนาด แค่เท่าเหรียญสองบาทเองนะครับ ก็ ดีมากๆเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะกายภาพนะครับ ของปลากัดอมไข่อัลบินะครับปลากัดอมไข่อัลบิเนี่ยมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Betta albimaginata นะครับ เป็นปลากัดป่าของประเทศอินโดนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเพาะนะเอ่อในลักษณะนะครับตัวผู้เนี่ยจะมีขอบครีบที่เป็นสีขาวนะครับ ให้ดูแสงสะท้อนเงานะครับ มีขอบครีบสีขาวชายน้ำสีขาว ตัวเมียจะเป็นสีดำนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่เป็นตัวผู้ อ่า ผู้ชัดเจนเลยนะครับ ขนาดยังไม่ถึงนิ้วมั้งเนี่ย นี่นี่นี่ตัวเมียนะครับ ไอ้ที่ลอยคออยู่นี่คือตัวเมียนะครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจปลากัดอมไข่อินโดชนิดนี้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย ขอบคุณมากครับ